เฮ้ย คนที่เกี่ยวข้องมาเลย
พี่ไปเลยนะ
เออ
แม่ เตรียมประชุมด้วยนะในวอ ทางลูกบ้านด้วยนะครับ
เฮ้ย โอ้โห แข็งปาก แม่งไม่เลี้ยวให้กูด้วยไอ้เวน ที่กูเลยเหรอ
เอ๊ะ
นี่กูจะบินขึ้นไปหาไอสัตว์ โอ้โห
อันนี้เลยจริงค่ะคุณพี่
กีฬาฉันก็ไม่แลกแลกกับเธอได้ที่ไหน ตัวเด็กไม่มีขาย
เอ๊ะ แต่
มึงใช้ไงนะไอเดียว
แป๊บหนึ่งพี่เหมือนฟังน้องลืมมาเข้าตุครับ
ทำไมรถแพงจังเลยครับ เอ็กคูซีฟพรมแดงครับ ใช่ครับ แต่มันก็ไม่เท่าประมูล แต่มันเป็นรถ Exclusive tier ประมูลครับ และอย่างคืออย่าลืมนะครับ รถ Exclusive ไม่ได้ติดแก๊งนะครับ แต่รถประมูลติดแก๊งนะ
เอาให้
Exclusive ไอเนี้ย ไม่ได้ติดแก๊งนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปประมูลเนี่ยมันติดแก๊งเด้อ เข้าใจใช่ไหม
ถ้าเป็นของตำรวจฟ้าน้องบอกว่าถ้าเป็นของตำรวจอะถ้ามันอยู่จุดใกล้สารอะมันจะอยู่ในเมนู F6 สามารถปักได้เลย ถ้าอยู่ในกรณีที่อยู่ใกล้ใกล้จุดเก็บสาร
ไม่ใช่ เดี๋ยว คืออันนี้แล้วอันนี้คือ EMP ล็อกเขาดาวนี่คือของใคร
ก็ของตำรวจเลยนะพี่
เออ อันนี้คือของตำรวจไม่ใช่เหรอ
ใช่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 
อ๋อแต่คือ
ว่า ตอนตำรวจจะใช้อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันก่อนไหม Come on come on come on baby.
ตำรวจจ้าตำรวจ
Come on come on come on
หาคุณน้าครับไปหาคุณน้าได้
ไอจอน
สรุปผ่านไปทางนู้นสรุปแถวเราตรงนี้
ไม่เข้ามารวมๆกันเลยไม่ต้องตั้งแถวไม่ต้องตั้งแถวมาเดี๋ยวพี่จะไอ้นี่ให้ดูเสร็จเรียบร้อย
EMP สินะ
เรียบร้อย
หรือเปล่าเนี่ย จมน้ำ
พอกด
สึนามิพี่
บอกแล้ววงมันกว้างมากอะ
นี่ EMP สึนามิ
โอ้
นามีเข้า
พี่วงโคตรกว้าง
อันนี้คือ
เข้าออกได้ไหม
ออกได้แต่เข้าไม่ได้
เดี๋ยวเข้าไม่ได้ขอไปเข้ามาก่อนนะ
ลองนะ
รวมถึงหน่วยงานด้วยเหรอ
หน่วยงานเข้าออกได้ตามปกติ
ไม่ได้ด้วยหรอ
อันนี้เข้าอยู่นะ
อันนี้คือปรับใหม่แล้วเหรอครับคุณน้า
ออกได้เข้า
ไม่ใช่ครับ เห็นไหม
เข้ามาเดี๋ยวระเบิด
เห็นไหมว่ามันมีไอ้นี่อยู่ มันมีฝั่งซ้ายมือเห็นปะ
ซ้ายมือเป็นเช็คคูดาวครับ
เออ อันนี้แหละ อันนี้แหละครับ คือระยะเวลาที่จะให้เขาออก คือถ้าเกิดว่าสมมติไอ้ซ้ายมือเนี่ย จบลงแล้วเขายังไม่ออกก็คือ
แล้วตอนปล่อยมันก็จะว่าไปเยอะเลย
ทุกคนฟังนะก่อนทุกคนฟังนะก่อน
ขอฟังนะก่อนได้ไหม
คือถ้าเกิดว่าสมมติเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คืออย่างนี้ อันนี้คือพี่มันจะเป็น EMP ลูกลอยให้ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมึงไปที่จุดเก็บสารแต่ละจุดอ่ะ มึงสามารถใช้เมนู F6 แล้วปักได้เลย นึกภาพออกไหม แต่มันต้องมีลูกไอ้นี้อยู่ในตัวหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ก็คือ
ว่าเป็นคีย์ลัดที่ให้ตำรวจได้ใช้ง่ายๆขึ้นในจากที่ต้องดึงเข้าสล็อต
ก็คือพก EMP ไว้ในตัว EMP เขาดาวเนี่ยพกไว้ในตัว แล้วพอไปถึงจุดเก็บสารใช่ไหมบริเวณจุดเก็บสารอ่ะมึงก็กดเมนู F6 แล้วก็ปักได้เลย แล้วเดี๋ยวพี่ก็อยากจะให้มึงอ่ะลองเทสดูที่จุด เดี๋ยวพี่จะไปช่วยดู แต่เงื่อนไขก็คือเอาง่ายๆเดี๋ยวปักอีกรอบหนึ่งอ่ะดูเอาให้ชัดๆนะอ่ะ วงพอขึ้นเสร็จปุ๊บมันจะมีเวลาบอกเป็นเวลา1 นาทีทางด้านซ้ายมือพอซ้ายมือไอ้หลอดหาเนี่ย จบลงปุ๊บใครที่ยังไม่ได้ออกเราจับกุมได้ทันที เป็นปกติเลยอันนี้คือเราเผื่อเวลาให้เขาออกและที่พี่ทำวงกว้างขนาดเนี้ยก็เพราะว่าพี่อยากจะให้พวกมึงอ่ะเปิดท้ายเขาเล่นอ่ะยกตัวอย่างเช่น อยู่บริเวณภายในวงอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าสมมติเขาจะหนีเราจะเริ่มไล่จับเขาทันทีที่เขาพ้นออกวงไปนึกภาพออกไหม
ครับนะ
อันนี้คือวัดระยะให้เขาเลยเขาจะได้ไม่ต้องบอกเฮ้ย สถานการณ์ไหนเขาถึงจะรู้ว่าเฮ้ยตำรวจถึงจะเริ่มไล่จับก็คือพ้นวงเสร็จปุ๊บเราไล่จับได้เลย
นี่ขึ้นในแผนที่ปกติเลยนะครับนะใช่ไหม
มึงเช็คดูดิ
มันขึ้นครับนะแต่น่าจะขึ้นเป็นปกติเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ขึ้นเพื่อแจ้งเขาไง เขาจะได้รู้
อันนี้คือเข้าใจแล้วใช่ไหมคือพ้นวงไล่จับตามปกติแต่ถ้าเกิดว่าสมมติอยู่ในเนี้ย มึงอยู่ในบริเวณนี้เขาจะไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเติมได้ก็คือมึงปักตรงกึ่งกลางเขา เพื่อนเขามาเติมไม่ได้ป้องกันคนที่แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเขาก็ตำรวจกำลังตีกันอยู่เข้ามามั่วปุ้ยมั่วซองอะไรอย่างงี้ก็กันให้พวกมึงด้วยระดับหนึ่ง เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับนะ
เข้าใจครับ
นี่แค่นี้เลย
แสดงว่าเมื่อวงหมดปุ๊บเขาสามารถเข้ามามั่วช้อนกันต่อ
วงหมด
ได้ถูกไหมครับนะ
ก็คือวงหมดแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดว่าสมมุติเขาจะหนีเราก็จะเปิดทางให้เขาในระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้นก็คือเขาต้องรีบออก ถ้าเกิดว่าเขาออกเราก็จะไล่จับตามปกติแต่ถ้าเกิดว่าเขาจะสู้ก็เล่นเลยในวง เพราะมันไม่มีสิทธิ์เข้าไปเติมเขาออกได้แต่เข้าไม่ได้ ก็คือกลับกันนะ ไม่งงใช่ไหมนี่
ไม่งง
ไม่งงครับ
แต่ที่ผมจะสื่อให้นะฟังคือสมมติว่า1 นาทีใช่ไหมวงหมดปุ๊บเขาก็กลับเข้ามาเติมได้ปกติถูกไหมครับ
เพราะว่าผมมองว่าไฟมันยังไม่จบตรงนั้น
คืออย่างนี้ครับอย่าเพิ่งไปมองถึงไฟเรามองถึงว่าเฮ้ยเราเปิดทางเลือกให้เขาหนีแล้วเพราะคนบางคนเขาไม่ได้อยากสู้ นึกภาพออกใช่ไหม เราไม่ได้ทำมาเพื่อสนับสนุนไฟแต่เราทำมาเพื่อครอบคลุมคนที่เขาต้องการจะหนีแล้วเขาต้องการระบุขอบเขตว่าเฮ้ยเขาจะหนีเนี่ย ต้องระยะประมาณไหนเขาถึงจะโดนไล่จับเลยหรือเวลาช่วงเวลาไหน ที่เขาจะสามารถหนีได้แค่นั้นเอง ไม่ได้ทำมาเพื่อไฟนะอย่าบ้าไฟเยอะ
ใช่ ต้องเปิดใหม่
เข้าใจใช่ไหม
ครับนะ
เอา EMP ให้จอนเอา EMP
ก็คือยิงได้เลยครับ
เอา EMP ให้จอนทิ้งไว้5ลูกเดี๋ยวจะไปเทสที่จุดเก็บสารกัน
มันมายังไงจอนนะ
ก็คือว่าพอเราเข้าจุดใช่ไหมเราจะกดตรงนี้ปุ๊บ พอมันกลางเราจะนับจากการที่มันกลางไป1 นาทีเขาจะต้องขึ้นรถหนีให้ทัน
ว่าไง
ไอ้ฟางแนะนำมาว่าเราควรซ่อนบีไหมปกติเราปักแล้วมันจะเห็นสัญลักษณ์บนแมปใช่ไหมพี่
295ผล
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าทุกคนก็จะรู้ว่านั่นคือจุดสารตั้งต้น
ซ่อนเดี๋ยวซ่อนเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
มันหมดไป
ได้ครับพี่
ซ่อน
ตอนนี้ได้ตอนไม่รู้ว่าแก้รี skill ตอนนี้ได้ไหม
บอกเพิ่มเติมนะ ถ้าสมมติอยู่ใกล้จุดเก็บสารอะแล้วใช้ในเมนู
ที่เรา
F6 อะมันจะให้ปักกลางดงเลยจะปักกลางดงให้เลยอะ
แต่ถ้าเขา ก็จับมือ
กลางจุด
เอ้ยเออบอกให้มันด้วยเอออันนี้พี่ลืมคิดขอบคุณมาก
จุด
ต้องคุยว่า
สมมติว่าที่นี่ตรงนี้คือที่
คือยิงเขา
เก็บสารใช่ไหมสมมติจอนวิ่งเข้าไปปุ๊บแล้วจอนใช้ในเมนู F6 อ่ะมันจะปักอยู่กลางจุดตรงจุด
ซื้อกี่คันก็ได้ใช่ครับจะซื้อกี่คันก็ได้ มันไม่ได้ติดแก๊
แคปดาวเหรอแคปดาวเหรอ
ไม่มันต้องใกล้ๆนี่ใกล้ใกล้จุดเก็บสาร F6 อ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
10 ทีไปลองก็ได้ประจอนปะ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวไปลองก็ได้เดี๋ยวก็รู้เอง
คนเริ่มเก็บไปลอง
มึงให้ขออาสาสมัครหน่อย ขออาสาสมัครไปที่จุดเก็บสารตั้งต้นหน่อยไอ้จอนไปกับพี่ไป ไอ้แท็กนายกอีกคนหนึ่งด้วยไปครับครับ
ได้ครับพี่
taser ยิงในวงไม่ได้อะครับนะ
เอ๊ะฮะ
กี่คน
ขออีกทีได้ไหมครับขอ
ไอ้
ลอง
มึงปักดิใครมีอ่ะปักดิ
test หน่อยช่วยกัน
ได้ได้ได้
หยิบ taser ขึ้นมาแล้วช่วยกัน test
มันยิง taser ไม่
คลิกขวาไม่ได้คลิกขวาไม่ได้
อ๋อ มันเป็นระบบนี่ไงดิวมันเป็นระบบที่เราใช้ไล่งานดำอ่ะ มันก็เลยไม่ให้เรายิงครับ
ขวา taser ไม่ได้เลย
ได้ปกติ
มันใช้ได้แค่ลูกซองกับ MK2 อ่ะ
เออ
ระบบเนี้ยตอนที่เราใช้ในไล่งานดำ
อันนี้มันระบบเดียว
เพื่อที่
cooldown ตำรวจ
ให้
ระบบนี้บล็อก taser บล็อก taser
ใช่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 รวมกันมา
เดี๋ยวแป๊บนึงรอดู
สึนามิมาสึนามิมาสึนามิมาหาที่หลบเร็ว
ได้รวม report ไว้ แล้วก็ปรับแก้ยังไม่เริ่มใช้งานนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเช็คไอ้นี่ก่อนส่วนของ jammer ก่อนไป